สวัสดีค่ะ
พระผู้
วันนี้ครูชุติมาพรชาแนล
ทรงสละทรัพย์สมบัติจักรพรรดิภายนอก
พามาทำบุญไหว้พระ นะคะ
ได้ออกค้นหาสัจธรรมอันเป็นอริยทรัพย์ภายในอันประเสริฐ
ในวันดีทำบุญไหว้พระสังฆทาน รวมทั้งฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ มาร่วมอนุโมทนาบุญกับครูชุใครเห็นคลิปนี้แล้วขอให้มั่งมีสีสุข
และทรงค้นพบความจริง ทำให้เป็นผู้ตรัสรู้ความจริง
ร่ำรวยเงินทองโชคดีมีลาภนะคะ
และกลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ในวันวิสาขบูชานี้
ได้ด้วยลำพังพระองค์เอง ดังนั้นพระองค์จึงได้พระนามใหม่ว่าพุทธะ แปลว่าผู้ตรัสรู้แล้ว หรือผู้ตื่นจากการหลับไหล เพราะความเข้าใจผิด แต่ทรงเป็นผู้ตื่นรู้ กับความรู้ใหม่ ที่ไม่เคย มีใครทราบมาก่อน ในปัจจุบันนี้ทางองค์การแห่งสหประชาชาติ ได้กำหนดให้วันวิสาขะนี้ ซึ่งเป็นวันเกิด ของพระองค์ ให้เป็นวันสำคัญแห่งสหประชาชาติ ตั้งแต่ปีพ.ศ.
ยืนนะเดี๋ยว
2548 เป็นต้นมา
จะไปห้องน้ำเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ดังนั้นวันวิสาขะนี้
ยืนนานไม่ได้ปวดขา
จึงไม่ใช่เฉพาะวันที่มีความสำคัญต่อเราชาวพุทธเท่านั้น
เดี๋ยวพ่อเติม
หากแต่ยังมีความสำคัญกับคนทั้งโลก
ค่ะ แล้ว ยัง 2-3 เดือน
อีกด้วย
นับปี
เมื่อนับเวลาย้อนหลังจากนี้ไปอีก
ไปห้องน้ำก่อน ยืนนานไม่ได้เดี๋ยวมันลาก
2,500 ปี
ค่อยเดิน
มาแล้ว เจ้าชายสิทธัตถะได้ถือประสูติจากพระครรภ์มารดา ณภายใต้ร่มไม้สาระ ณสวนลุมพินีวัน ซึ่งตั้งอยู่ในระหว่างกึ่งกลาง ของกรุงกบิลพัสดุ์และกรุงเทวทหะต่อกัน ปัจจุบันนี้ก็ตั้งอยู่ในประเทศเนปาล การอุบัติขึ้นของพระมหาบุรุษในครั้งนั้น ได้เกิดบุพนิมิตเป็นอัศจรรย์หลายอย่าง เพื่อบอกเหตุแห่งการตรัสรู้ เช่นทรงประสูติ ในขณะที่พระราชมารดานั้นประทับยืน ไม่ได้บรรทมดังเช่นสตรีทั่วไป ประสูติออกมาโดยไม่แปดเปื้อนด้วยมลทินใดๆ พระธรณี สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น ครั้นประสูติมาได้สักพัก พระราชกุมาร ก็ทรงเสด็จพระราชดำเนิน ไปได้ถึง7 ก้าว พร้อมทั้งก็ทรงเปล่ง พระวาจาออกมาด้วยเป็นบุพนิมิตแห่งการตรัสรู้ว่า อัคโคหัสมิ โรกัสสะเทโถโลกัสสมิโลกัสสะ เศโธ ธามัสสมิโลกัสสะอายมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพพโวติ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็ว่า เราจะเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก เราจะเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก เราจะเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา ตั้งแต่นี้ไป ชาติใหม่จะไม่มีอีกแล้ว นี่ก็คืออมตะวาจาของมหาบุรุษ ที่เป็นเสมือนบุพนิมิตแห่งการตรัสรู้อย่างน่าอัศจรรย์ นับจากนี้ไปแล้ว พระราชกุมารก็ยังทรงมีพระวรกาย ต้องตามลักษณะของมหาบุรุษ32ประการอีกด้วย อย่างเช่นว่าทรงมีฝ่าพระบาทเรียบเสมอกัน ไม่มีรอยเว้ากลางเหมือนฝ่าเท้ามนุษย์ทั่วไป ทรงมีนิ้วพระหัตถ์ยาว ทรงมีพระทน40 ซี่ มีพระเนตรดำสนิท มีดวงพระเนตรใสดุจตาลูกโคที่คลอดใหม่ๆเป็นต้น ในขณะที่ทรงเป็นพระราชกุมารอยู่นั้น ในวันหนึ่งขณะที่พระราชบิดาทรงประกอบพิธีพืชมงคลแรกนาขวัญ พระองค์ก็ทรงมองเห็นสัตว์ตัวเล็กๆที่ถูกไถ ขึ้นมาเพื่อประกอบพิธีกรรม ได้ตายไปเป็นจำนวนมาก มีฝูงนกต่างๆบินลงมาแย่ง กันจิกกินเต็มไปหมด ทำให้พระองค์เกิดความสังเวชพระทัย จึงทรงนั่งทำสมาธิอยู่ผู้เดียวจนทำให้ฌานสมาธิชั้นแรก นั่นก็คือปฐมฌานได้อย่างน่าอัศจรรย์ ครั้นทรงเจริญวัยขึ้น พระองค์ก็ได้ รับการศึกษาสูงสุด ใน 18 สาขาวิชา หรือว่า 18 ศาสตร์ ทั้งในด้าน การปกครอง การบริหาร ตำราพิชัยสงคราม ส่วนทางด้านศาสนาก็ทรงจบพระเวทสาม นั่นก็คือไตรเพทเป็นต้น ครั้นสำเร็จการศึกษาแล้ว ก็ได้อภิเษกกับเจ้าหญิงยโสธรา วันหนึ่งในขณะที่ยังทรงดำรงตำแหน่งเป็นมกุฎราชกุมารอยู่นั้น
วันนี้ เป็นวันวิสาขบูชา ใครได้ชมคลิปนี้
ทรงได้พบ
ได้ฟังคลิปนี้
กับเทวทูตทั้งสี่
ได้ฟังเทศน์ ได้มาทำบุญในวันวิสาขบูชานี้
ก็คือคนชราหลังค่อม
ใครได้ฟัง ใครได้ชมขอให้ท่านโชคดี
หนังเหี่ยวย่น หลังโก
ร่ำรวยเงินทอง
ทรงเห็นคนป่วยที่นอน
นึกคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา นึกเงินให้ได้เงิน
ร้อง
นึกทองก็ขอให้ได้ทอง
คร่ำ ครวญครางไปมาอย่างน่า
ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุข ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี
เวทนาทรมาน
ร่ำรวยเงินทอง
และทรงเห็นคนตายที่ไร้วิญญาณ
เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย ขอให้ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งและ FC ของครูชุ
เป็นที่น่าสังเวชยิ่งนัก
จงประสบแต่ความสุขความเจริญ
อาการทั้งสามอย่างนี้
ร่ำรวยเงินทอง
ทรงทราบว่า
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
จะเกิดขึ้นกับทุกคน
ไปทางไหนก็ขอให้มีแต่ความโชคดี
ไม่มีผู้ใดได้รับการยกเว้น
แคล้วคลาดปลอดภัย โชคดีมีลาภ
แม้พระองค์เองก็จะต้องแก่
ร่ำรวยเงินทอง เฮงเฮงปังปังรวยรวย
จะต้องเจ็บป่วยทรมาน
ในวันวิสาขบูชานี้
และจะต้องตายไปในที่สุด
คลิปนี้ครูชุขอลาไปก่อนนะคะ
ครั้นทรงทราบเช่นนั้นแล้ว
สวัสดีค่ะ
จึงทำให้ทรงเบื่อหน่ายในชีวิตเป็นยิ่ง